อ่ะฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว Citroen Xsara ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรถตัวนี้นะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงถึงตีสองปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ไว้ด้วยนะครับ เติมถูกเติมเองใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมนะครับ สามารถติดต่อทักไลน์แอดมินได้เลยนะครับ ช่วงนี้ part กำลังมานะครับ ใครอยากจะซื้อ part อันไหนทักหาแอดมินได้เลยนะ โอเคครับ อ่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสำหรับตัวนี้นะครับ คือผมแตะๆไปหน่อยละ แต่ว่ายังไม่แตะเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าตอนแตะก็แอบแอบแบบ อืม อืม นิดหนึ่ง <laughs> มาดูมาดูมาดูกัน อ่า วันนี้จะเซตเป็น อ่า สองสามสามสามสองแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ส่วนมากจะมักจะเห็นจูนนี้ในคลาส อ่า คลาสพวกคลาสล่างๆอาจจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าแบบเป็น อ่า เป็นแบบการจูนพยายามทำ speed นะประมาณนั้น มันก็จะเป็นอยู่ทรงๆนี้แหละนะครับ แต่ถ้าส่วนมาก extreme มันจะเป็นพวกรถแรงอยู่แล้ว เพราะงั้นมันอาจจะเราจะเห็นเป็นอีกจูนหนึ่งเป็นหลายๆแบบ แต่ส่วนมากช่วงกลางๆ พวกคลาสกลางกับคลาสล่างเนี่ยจะจูนประมาณนี้อยู่แล้ว ไม่ค่อยเปลี่ยน เปลี่ยนนิดๆหน่อย ไม่ไม่ได้เปลี่ยนกันเยอะมากนะครับ อ่ะ อย่างแรกมาดูกันก่อนเลยว่า status อันนี้เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ อัพตะกี้ตามที่บอกไป ก็เอ่อความเร็ว เจ็ดจุดห้า ถือว่าไม่แย่ อ่า เลี้ยว เลี้ยวก็ handling อ่ะ ที่แบบบังคับซ้ายขวา เก้าจุดหนึ่ง เยอะ มุมกว้าง หกจุดเก้า อันนี้ดูน้อยไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามุมแคบ เก้าจุดหนึ่ง เอามาซะเยอะเชียว อัตราการเร่ง แปดจุดเจ็ด ถือว่าโอเคในแรงนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นรถที่เน้นเลี้ยวๆนะครับ ประมาณนั้น ก็ถือว่าดูดี ดูดี ดูดี ตะกี้จับไปจับมาหน่อยนึงก็ถือว่าโอเค จะพาไปดูกันง่ายๆ รถนี่น่าจะ ถ้าเป็นลายพวกนี้มาน่าจะแต่งไม่ได้นะ คิดว่า คิดว่าน่าจะนะครับ พักนี้ไอ้ขาวๆเนี่ยมัน มันเดี๋ยวนี้เขาทำมา support กับจอยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเขาทำมา support กับจอยให้มากขึ้น เพื่อที่แบบว่าเราสามารถจับจอยได้โดยไม่ต้องจับเมาส์เลยนะ จับจอยได้เลย ก็คือเอาจอยไปกดอย่างเงี้ย เห็นไหมเห็นนี้มันจะมีปุ่ม ปุ่มลงปุ่มลัดให้เรียบร้อยแล้ว ถ้ากดไม่ติดก็ค่อยเอานี่มาเลื่อนแล้วค่อยกดปุ่มเอานะครับ อันนี้ทำให้เล่นจอยได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องจับเมาส์จับคีย์บอร์ดละ จับแค่จอยอย่างเดียว อันนี้คือก็ถือว่าเป็น patch ที่ใช้ได้ อันนี้ขอรีวิวนิดนึงนะครับ อ่ะ อย่างแรกเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ เพราะว่าพวกนี้เป็นรถแรลลี่ อะไรเงี้ย มันเครื่องนั้นอยู่แล้วนะครับ เสียงรถก็หลายคนชอบกัน แต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบหรือเปล่า มาลองดูกันก่อน สนามแรก มา สนามประลองเดิมๆนะครับ เดิมๆ มา เสียงใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าการตอบสนองของนิ้วตอนตอนเลี้ยวนี่ถือว่า ทำผม อืม แอบตกใจนิดนึง อันนี้คือเลี้ยว เลี้ยวได้แบบว่าใช้ได้อยู่นะ เลี้ยวแบบเนี่ยเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยอะเอาจริงๆ ก็ถือว่าตอนแรกผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์กับการเลี้ยวนะ ค่อนข้างถูกใจกับ feel ตอนเลี้ยว เอาอย่างนี้ดีกว่า แม้แบบ diff วงกว้างจะไม่เยอะก็เหอะ เดี๋ยวดูดิ เห็นป่ะ มันมัน diff ส้มเลี้ยงง่ายอยู่นะ เห็นไหม นี่ส้มเขียวๆนี่เห็นง่ายๆครับ ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงความไม่ได้เล่นยาก แล้วก็รู้สึกถึงว่าความเร็วรถมีระดับหนึ่งเลยทีเดียว เนี่ยปึ๊บเห็นไหม อันนี้เลี้ยงตะกี้เลี้ยงแบบเลี้ยงยาวเลยนะ ลองเลี้ยงยาวให้ดูก็เลี้ยวได้นะ เลี้ยงได้เลี้ยงได้ไม่เลี้ยงยากขนาดนั้น ก็ถือว่าจับแล้วรู้สึกแบบว่า เอาเรื่องอยู่ ดีกว่าที่คิด อ่าจริงๆตอนแรกก็คิดไม่ไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้ เพราะว่า tier ของไต้หวันนะมันถูกจัดอยู่อ่าอยู่ต่ำกว่า อยู่ต่ำกว่าพวก อาร์ สามสิบสอง นี่ของไต้หวันนะ อาร์ สามสิบสอง อยู่ต่ำกว่าซินเวีย อะไรพวกนี้ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับว่า อืม มันก็คงไม่นี่หรอกมั้งก็คงรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้น่าสนใจเท่าไหร่ แต่พอจับจริงก็ใช้ได้อยู่นะ ก็ถือว่าหวือ ถือว่ามีอะไรให้น่าน่าเล่นรู้สึกมันสู้นิ้วดิ ตอนเลี้ยวอ่ะ ผมไม่รู้คนอื่นจะรู้สึกยังไง ผมอธิบายคำพูดไม่ได้หรอ เอาเป็นว่าตอนตอนเลี้ยวมันรู้สึกแบบมันสู้นิ้วอ่ะ คุณสังเกตมันสู้นิ้วจริงนะ เนี่ยมันสู้นิ้วอ่ะ เออ มันแบบ มันแบบแบบ อัตราการตอบสนองมัน มันแบบ กดไปแล้วมันก็เพลินอยู่อ่ะ เออ เนี่ย เทก็ประมาณเขาให้ประมาณหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าอะไรเงี้ย ก็โอเค ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอลอง สนามอื่นก่อน ถ้าสองสามสนาม สนามนี้ยังไงก็ต้องมา ล็อกล็อกคนละ คือรู้สึกว่ามันสู้นิ้วในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็ คือแบบมันไม่ได้สู้ในทางที่แย่นะ มันสู้แบบในทางที่แบบว่า ขับแล้วก็ ใช้ได้อะ เออ แล้วไม่ได้ขับยากด้วย เออ มันรถที่ไม่ได้ขับรู้สึกว่าขับยากนะครับ พวกรถ โฟร์ ยู พวกนี้อย่างแรกคือมันไม่ค่อยจะมีปัญหากับพวก ถลายหรืออะไรพวกนี้มากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองลงทรายก่อนเลยไป เออ ก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แต่ว่า ต้องพยายามอย่าให้ได้แดงนานๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลี้ยงง่ายไหม เลี้ยงง่ายไหม เลี้ยงง่ายๆครับ ไม่ได้เลี้ยงยาก ปึ๊บ ใช่ มันใช้ได้อยู่นะ นี่ขนาดไม่มี อี ซี ยู ก็ยังรู้สึกแบบว่า สัมผัสได้ เพราะว่าอย่างที่บอกเวลาผม test รถผมจะไม่ test แบบมี อี ซี ยู นะผมเอาแค่ยี่สิบห้าพอ เพราะว่าเผื่อกรณีที่แบบเราเปิดมาแล้วเราไม่ได้เยอะอะไรขนาดนี้เราก็มาพอได้ ก็ขับโอเคอยู่นะ ไม่ได้ขับแบบรู้สึกอะไร อันนี้ต้องแรงเยอะหน่อยแหละ เพราะต้องเลี้ยวเยอะ แป๊บนึงเห็นป่ะมันก็กลับมาละ ทั้งที่จริงกว้างมันก็ไม่เยอะนะ มันก็เลี้ยว เลี้ยวได้ เลี้ยวได้แบบที่คิดเลยแหละ เอาจริงๆ เลี้ยวได้ตามที่ต้องการพอสมควรเลยนะครับ อืม เป็นรถที่แบบว่า feel feel ขับก็รู้สึกสนุกนิดๆนะ <laughs> จะบอกสนุกเยอะๆไหมก็ถ้าเร็วกว่านี้อีกหน่อยก็คงจะสนุกกว่านี้ แต่นี่ก็ถือว่าเป็น standard นะ อ่า คันล่างอะนะ ก็ประมาณนี้แหละ นี่คุณดูดิเห็นไหมเลี้ยวตรงนี้ง่ายเห็นไหม เลี้ยวตรงนี้ง่าย แต่ว่าข้างหน้านี่ไม่น่าจะเลี้ยวรอดนะ ดูทรงไอ้ตรงโค้งนั่นน่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวลอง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  ถ้าไม่ไหวจริงใคร drift อ่าไม่ โอเคไม่ไหว <laughs> โอเคไม่ไหว เห็นแล้วพุ่งเรารู้เลยว่าไม่ไหว ไอ้โค้งนี้มันยังไงก็คงต้อง drift อะ ก็เลี้ยวไม่ยากอะไรเห็นไหม ง่ายๆ ได้อยู่นะ ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ไหม มาตรฐานนี่ฝีมือนิ่งเหลือเกิน แต่พันแปดมันก็ได้ลูก อ่ะ อีกสักสนาม เอาสนามแบบ เอาสนามที่ผมแบบปกติผมจะไม่มีทางเลือกเลยแล้วกัน นะ ปกติผมจะไม่มีทางหยิบไอ้สนามนี้มาเลย ผมจะฝืนใจสักครั้งนะ มา มาลองดู ต้องบอกว่า เอาจริงๆนะ แรกๆไม่ได้คาดหวัง เพราะว่าด้วยความที่แบบมันก็เป็นรถแจกในกิจกรรมของเซิร์ฟอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ตามหลักแล้วรถแจกมันก็เป็นรถ เราจะรู้อยู่แล้วรถแจกปกติของเซิร์ฟอื่นจะเป็นขับง่าย แต่เอาจริงๆไม่ ไม่อยากให้มอง ไม่ ผมไม่อยากให้มองว่าแบบว่า เออ ทำไมเซิร์ฟอื่นแจกเซิร์ฟนี้ถึง ถึงแบบ ถึง ถึงแบบต้องมาเปิดหา อ่า เอา เอางี้แล้วกัน อย่างน้อยมันก็ทำ คุณทำ ห้า อี ซี ยู ได้อะ แค่นั้น เออ ข้อแรกนะ อย่าง อย่างที่สองนะครับ อย่างที่สอง อย่างที่สองคือ ทุกคนในเซิร์ฟเขาก็ เขาก็เสียตังค์เปิดกันทุกคนอะ ไม่มีใครได้ฟรีนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียส ตัวแปรเท่ากันนะครับ แปรไม่เท่ากันอย่างเดียวคือเงินในกระเป๋าครับ แค่นั้นแหละ เพราะงั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส โอ้ ก็มันไม่แย่นะ อันนี้ขับแบบ แบบไม่ได้แบบ drift ชั้นสูงแบบติดอะไรขนาดนั้นนะ นี่แบบสามัญชนนะครับ นี่การขับขี่แบบสามัญชน อืม ก็ เอาจริงๆ ผมแอบหลังๆมาผมเริ่ม เอาจริงๆแบบผมเริ่มแอบชอบไอ้พวกแบบรถที่มัน ไอ้รถที่แบบมันแบบเหมือนแรลลี่ที่มันแบบว่ามัน มัน มันจะมีลายอะไรอย่างเงี้ย คือผมชอบ เอ็ม แปด อยู่แล้วนะ แล้วผมก็คันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมขับสนุกดี แต่ว่า Hurricane ไม่เอานะ ยกเว้นแม่งคันเดียว ผมรู้สึกแบบแม่ง <laughs> ขี่แม่งแล้ว อันนั้นไม่ไหวจริง เออ มันก็ขี่ใช้ได้ มันก็แบบ มันพอขี่บนดินเสร็จมันก็รู้สึกแบบว่า เออ feel รถแรลลี่ที่ขับแบบง่ายๆอย่างเงี้ย เออ มันก็แบบดูไม่ได้ยากอะไรมากนะ เออ ความ อาจจะเพราะมันไม่ได้ มันไม่เร็วหรือเปล่า มันเลยเลี้ยวง่ายอะไรอย่างงี้ป่ะ เพราะมันไม่ได้เร็วมากนะ เออ ก็อาจจะใช่ มันไม่ใช่แบบ มันไม่ได้เร็วเหมือนพวกรถไอ้รถ Extreme อะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าแต่เลี้ยว แต่มันเลี้ยว มันเลี้ยวแบบได้ใจมากเลยนะ มันเลี้ยวแบบบุ๊บบับบุ๊บบับตามนิ้วจริงๆนะ เออ ตามนิ้วแบบสู้นิ้วใช้ได้เลยอะ แบบตามนิ้วอะ คุณดูดิเห็นไหม ตามนิ้วหัน เนี่ย กดขวาไปขวา กดซ้ายไปซ้าย เออ เพลินดี ดีกว่าที่คิดจริง ไม่เชื่อคุณลองพวกคุณมาลอง test แล้วเดี๋ยวคุณลองบอกผมหน่อยดิคุณรู้สึกยังไง ผมว่ามันเอาเรื่องนะ เสียงมันก็ ก็ใช้ได้อยู่ ไม่ไม่รอบนี้น้อยกว่าครั้งที่แล้ววะ อ๋อมีสกิดมีสกิดไปมีสกิดไป เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ขออีกสนามได้ไหม <laughs> ข้องใจขอขอแบบขอขอแบบ circuit นิดนึงอ่ะอ่ะขอขอลอง feel circuit มั่งเผื่อ เอาให้รู้เอาให้รู้ ไหนๆก็ไหนๆละ โดยส่วนตัวแล้วถ้าคานล่างไม่แข็งก็น่าสนใจซึ่งถามว่าผมสนใจไหมผมก็เอาจริงๆถามว่าผมอยากได้ไหมก็อยากได้นะ อ่าก็อยากได้แต่ว่า แต่ว่าอืม แต่ว่าแบบไม่ไม่ แบบไม่ได้อยากเปิดตู้เนี้ย เพราะรู้สึกว่ามูลค่าตู้ล่างมันเอาร้อยยี่สิบแลกเอาก็ได้อะไรเงี้ยนึกออกปะ เออก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าแต้มถึงก็อาจจะแลกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไม่ได้เปิดก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวรอดูอีกที แต่ว่าโดย feel แล้วจริงๆถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้นะมันก็เป็นรถที่ขับง่ายกว่าไอ้รถที่รู้สึกว่า ดีๆดีกว่าไอ้คันที่มีอยู่หลายๆคันอะ เออ ก็ถือว่าถือว่าขับง่ายบังคับง่ายครับบังคับง่ายบังคับง่ายจริงนะ บังคับได้แบบตามใจดึบดักเลยนะตามตามนิ้วเลยจริงๆคือแบบว่า รู้สึกว่ามันมันมันเป็นรถที่แบบว่าเป็นมิตรกับเราอะ เนี่ยตรงนี้กันปึ๊บดูดิ โค้งหักงอเห็นไหมเลี้ยวได้ง่ายๆเลี้ยวง่าย ง่ายแต่ข้อดีให้เลี้ยวเลย คือแบบยอมรับเลยแม่งรถสายเลี้ยวตัวจริงเลยเนี่ยตัวเนี้ย เออแม่งตัวเลี้ยวเลย คุณดูดิเห็นไหมกด control อยู่ในถนนไม่มีลงไม่มีไหลไม่มีอะไรไปเลยอยู่แบบ ติดหนึบๆอยู่นะเอาเอาเรื่องนะ ดูดิ เลี้ยงไปดิเลี้ยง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 ไว้เลี้ยงเขียวไป เออ เออมันก็ไม่แย่ก็เพลินดี ใช้ได้ เล่นง่ายกว่าเซนโตอ่ะ <laughs> เซนโตเซนโตอย่างที่ผมบอกคือถามว่าเร็วไหมมันเร็วนะแต่มันเล่นยากนะครับเซนโตอ่ะเล่นยากเล่นยากเล่นยาก แต่มันเลี้ยงมันเลี้ยงกว้างมากไม่ค่อยได้ครับเลี้ยงนานไม่ค่อยได้แต่ก็โอเค โอเคนะ ใช้ได้อยู่ถือว่า ส่วนตัวแล้วก็รู้สึกว่า ใช้ได้ โอเคก็ดูหน้าหน้ามีเก็บไว้ในคอลเลกชันพอสมควร เออแต่ปัญหาอย่างที่บอกแหละอันนี้คือ เอ่อ มันมันมีถือว่าดีมันมีถือว่าดีแต่ว่าต้องดูก่อนอย่างสมมุติถ้าคุณคุณอยากจะเปิดเซนโตอย่างเงี้ยแล้ว มันได้มันได้มันได้มาแล้วหรืออะไรเงี้ยถ้าแต้มคุณเหลือคุณอยากเปิดมาแลกเนี่ยก็ถือว่าโอเคร้อยยี่สิบรู้สึกโอเคแต่ถ้าแบบเปิดร้อยยี่สิบเพื่อมาหาคันนี้เลย ก็ต้องมีทุนนะก็ต้องมีทุนหนาขนาดนั้นนะแต่ว่าอย่างแรกคือลอง test ดูก่อนแล้วกันว่าถูกใจหรือเปล่า โดยส่วนตัวแล้วหรอ ให้ประมาณ เจ็ดจุดแปด อืม เพราะว่าไอ้คลาสล่างๆไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรให้ผมว้าวถึงขนาดให้แปดหรอกเอาจริงๆ นี่ เจ็ดจุดแปด นี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว ก็รู้สึกแบบว่า feel ขับมันดีกว่ามาตรฐานที่วางไว้ ตอนแรกคิดว่าจะวิ่งวิ่งเฉยๆ แต่ว่าเรื่องการเลี้ยวเนี่ย จุดเด่นจริงนะ จุดเด่นให้เรื่องการเลี้ยวเลยไม่คิดว่าจะเลี้ยวได้ดีขนาดนี้ ในตอนที่จับนะครับ เป็นรถที่โดดเด่นด้านการเลี้ยวจริงๆ แล้วทางตรงก็ไม่ได้ดูแย่นะ ทางตรงก็ไม่ได้แบบดูแย่แย่แย่เวอร์วังมา อ่ะมาดูนี่ก่อนละกันอย่างนั้น อ่ะสมมุตินะ สมมุตินะ อันนี้เท่าไหร่ เจ็ด แปด แปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ด เจ็ดจุดห้า ถ้าหนึ่ง อี ซี ยู อ่ะ เก้า เก้าเลยเนาะ แต่ขึ้นนี่ขึ้นมานิดเดียวเองนะ นี่เจ็ดจุดเท่าไหร่ ตอนแรกเจ็ดจุดเท่าไหร่นะ ลืม เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า แปดจุดเจ็ด เจ็ดจุดห้า แปดจุดเจ็ด ฮะ อ๋อ อันนี้มันไม่ อันนี้มันไม่ได้ อ๋อ มันไม่ได้เซต โอเค อ่า เอาให้เท่ากันก่อน ก็กลายเป็น เจ็ดจุดเก้า เก้าจุดหนึ่ง เออ ก็เอาก็ดีนะ เออ แค่ หนึ่ง อี นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วนะ หนึ่ง อี ก็ถือว่าเอาเรื่องละ ไหนขอ สาม อี สิ ขอ สาม อี สิ แปดจุดแปด อู้ status มันดูดีขึ้นจริงๆนะ โอ้ ก็ดีนะ ดีดีดี ขอ ขอลอง ห้า อี เลยได้ไหม ยังไม่เคย ปกติไม่เคยขับ ห้า อี ตอน ตอนออกคำคลิปเลยนะ ขอสักรอบได้ไหม ขอ map แรกก็ได้อะ ขอ map แรกก็ได้ สักรอบ ขอรอบ ขอ ห้า อี สักครั้งหนึ่ง ไม่เคย test ห้า อี เลย อยากรู้ อยากรู้ คือ status มันขึ้นมาใช้ได้เลยนะ แล้วแบบมันดู มันดูดีเลยอะ เลยอยากรู้ว่ามันจะดู มันจะวิ่งดีแบบ status ป่ะ แต่เสียงเนี่ยโอเค เสียงพอได้นะ เสียงได้ เสียงได้อยู่ ถ้าเป็นคนที่แบบชอบรถสไตล์เนี้ย ผมว่าเสียงมันได้อยู่ เฮ้ย ก็รู้สึกว่าเร็วกว่าเดิมนะ เร็วกว่าเดิมจริงนะ สัมผัสได้ สัมผัสได้เลยว่า ก็มัน ห้า อี ซี ยู มันเร็วกว่าอยู่แล้ว แต่ว่ามัน มัน มันแบบ มัน มันต่างกันตะเกียมันให้ความรู้สึกว่าต่างอ่ะ มันให้ความรู้สึกว่าต่างอยู่ เนี่ยตรงนี้จริงๆ ถ้าไม่กดดิฟคือผมว่า ว่ามุมน่าจะได้อยู่นะ คือเลี้ยวง่าย มุมแคบเนี่ยดีอยู่แล้วครับ คือมันบางทีมันแบบมันไปแต่มันเหมือนมันมันมีจังหวะแบบ จังหวะที่แบบหลังจากที่ปล่อยอ่ะ จะรู้สึกแบบ มันจะปึ๊บนิดนึง มันก็เลยแบบรู้สึกมันสู้มืออะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันเหมือนมันจะมีมันเหมือนมันมันจะหันเองอยู่หน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพยายามจะหันสู้กลับให้นิดนึงแบบไม่ได้แบบไหลฟืดไปเลยอ่ะ นี่ฟืด โอเค เค โอเค ตื้อ ขับง่าย ขับง่ายมาก ขับง่ายๆ ขับง่ายกว่าคาริล่าอย่างเงี้ย เพราะมัน มันก็แบบ แดงอะไรยากกว่าหน่อยนึง อัตราการวิ่งก็ถือว่าดี ปึ้ง เข้าเส้นชัยเท่าไหร่ อืม ก็ต้องอย่างนั้นแหละ <laughs> ก็ต้องอย่างนั้นแหละ ขับสนุกครับ ขับสนุก ขับสนุก ก็เป็นคันหนึ่งที่แนะนำ จริงๆถามว่าทำไมถึงไม่ ไม่พูดไปเลยว่าอยากแนะนำมาก ใช่ไหม เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับว่ามันยังมีตัวที่ยัง สูงกว่านี้อ่ะ อีกสองคันที่มันยังไม่มา มันเหลือ Lamborghini Diablo แล้วก็เหลือ Lotus Emira สองคันไง เออ Emira เนี่ยผมไม่แน่ใจ แต่ว่า อ่า แต่ว่าถ้าเป็นไอ Diablo ผมเคยเทสมาละ มันก็ถือว่าโอเคนะ มันก็ถือว่าโอเค แต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้น ถ้าถามว่ามันโอเคไหม แต่ถ้าดูจาก tier ไอ้สองคันนั้นมันมัน tier เขาให้ tier มาสูงกว่า ในเซิร์ฟไต้หวันนะ แต่เซิร์ฟสี่อ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าจะต่างกันหรือเปล่า แต่ว่าโดยแต่ว่าจากที่สัมผัสคันนี้จริงๆอ่ะ ขับดีขับง่าย ขับง่ายจริง อะไรที่ผมพูดว่าขับง่ายคือง่ายจริงนะ อย่างปากานี่หรืออะไรเงี้ย ขับง่ายก็คือขับง่ายจริงๆครับ ขับง่ายนี่คือแบบว่า คุณเล่นโดยที่แบบว่านั่งเล่นไปพูดไปไม่ต้องไม่ต้องเม้มไม่ต้องตึงอ่ะ นั่นคือคำว่านั่นคือความหมายของผมว่าขับง่าย คือคุณไม่ต้องใช้แบบสมาธิเยอะแยะ คุณแบบสามารถบังคับมันได้แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดตามใจคุณ นั่นคือความรู้สึกของผมว่าขับง่าย คำเขาขับง่ายของผมนะ มันไม่แบบที่แบบไม่ต้องมานั่งแบบเม้มแบบเฮ้ยเจ้าจริงนะเว้ยอะไรเงี้ยแบบนั่งเม้มเดี๋ยวแบบเดี๋ยวแม่งชนเดี๋ยวแม่งชนอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คือแบบเล่นไปเรื่อยๆนั่งคุยไปได้เล่นเล่นอยู่ชิวแบบเล่นหลายๆตาได้โดยแบบไม่เหนื่อยอ่ะเออนั่นคือขับขับสนุกขับสบายขับง่ายของผมนะนั่นนั่นคือนิยามนะอันนี้พูดให้ฟัง ก็โดยส่วนตัวแล้วถามว่าเชียร์ไหม ถ้าคาร์ล่างไม่ไม่ดี ได้ อ่ะมาดูก่อนว่าคาร์ล่างมี คาร์ล่างตัวที่ยังพอเล่นได้ถ้าเรามานับแบบเป็นผู้เป็นคนไงนะ อันนี้ได้ อันนี้ถ้าเติม part อีกทั้งหนึ่ง อี ซี ยู ก็พอได้อยู่ นะ Evo ก็พอได้ไออันนี้ยากอย่าเพิ่งวิ่งกับมัน เอ่อ แซด โฟร์ ก็ยังพอได้อยู่ แต่ว่า แปดสิบห้า ถ้าใครไม่มีก็ไม่มีปัญหา เอ่อคาเมโลอันนี้ดีอยู่แต่ว่ามันจะลื่นๆหน่อยถ้าคนไม่ชินก็ไม่ไม่โอเค เพราะฉะนั้นเอ่อสามสองนี่ เอ็น ซี วี ผมไม่มี ถ้าคิดว่าผมถ้าจริงถ้าถ้าได้ตัวนี้มาผมก็คงดีนะ ก็ก็น่าจะดีอยู่ ก็คิดว่าน่าจะแทนตัวใดตัวหนึ่งสักตัวแต่ว่าถ้า ควรจะมี E ถ้าผมได้นะถึงจะมาแทนใครได้เพราะว่า ไม่งั้นน่าจะแทนลำบาก อืมเพราะว่าตอนนี้มันเต็มที่มันก็เจ็ดคันใช่ไหม ถ้าเผื่อมีคันนี้ผมยังอัพไม่เต็มคันเดียวก็ ถ้าหาแทนใครก็ต้องดูว่าก็ต้องดูดีว่าจะแทนเอาใครออกสักคันหนึ่ง น่าจะเอาคันที่แบบพวกที่ไม่มี อี ซี ยู ออกคิดว่านะคิดว่า แต่ว่าปัญหาคือ มันร้อยยี่สิบก็จริงไง เต็มที่ผมก็คงได้สักสอง อี ซี ยู ถ้าแบบเปิดจริงจังนะ ถ้าเปิดจริงจังก็คงได้สักสอง อี ซี ยู แต่ว่าถ้าไม่จริงจังก็อาจจะไม่ถึง คิดว่านะ แล้วระหว่างสอง อี ซี ยู กลัวหลุดด้วย เออ ก็เลยแบบรู้สึกเหมือนกับว่า รอตู้หน้าดีไหมว่า อยากได้เดียโบไง เออ ก็เลยแบบกลัวมาตู้หน้าด้วยไง ก็เลยระแวงนิดนึง อืม แต่ว่าโดยส่วนตัวขับดี ถ้าถูกใจก็จัดได้เลยนะครับ ถ้าถูกใจก็จัดได้เลย แต่ว่าคำนึงถึงเพชรด้วย ว่าจะเอา ว่าจะเล็งคันไหนไว้ในอนาคตนะครับ คำนวณถึงเพชรไว้ด้วย เพราะว่าเดี๋ยว สี่จุดห้า มาจะรู้เลยว่ามันอาจจะมีของหนัก อันนี้ก็เหลือเวลาอีกต้องเยอะ นี่ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ย โอ้โห อีกกี่วันนะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเป็นเดือนเลย เกือบเดือน เออ มีเวลาเยอะมาก เพราะงั้นก็ค่อยๆดูแล้วกัน ช่วงนี้มีแจกกุญแจเยอะ จะ จะสาวสักหน่อยก็ได้ ไม่มีปัญหา แจกใบ แจกแบบว่าเปิดฟรีด้วย มีเปิดฟรีให้ แล้วก็มี อ่า กุญแจจากพาร์ท มีเพชรที่ได้จากกิจกรรม อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็พอได้นะ เออ ก็ถือว่าเป็นรถที่แนะนำอันหนึ่งนะ ขับสนุก ขับสนุก ขับสนุกจริง ลองดู นะ ลองดู โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าถูกใจไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้หน่อยละกัน แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์คุยกันเหมือนเดิมนะ เพราะว่าอยากคุยด้วย <laughs> โอเค ก็ ถ้าใครอยากสนับสนุนก็กด อ่า ไอ้นี่ไว้ก็ได้ครับ กด สมาชิกไว้ก็ได้ เพราะว่าเวลาผมอัพคลิปก่อนอะไรเงี้ย เออ เผื่อใครอยากดูตอนดึกๆ เช้าๆ อะไรเงี้ย ได้ดูก่อนเพื่อนนิดนึง โอเคครับผม วันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับ ก็เดี๋ยว พานาเมล่าคงไม่ต้องหรอกเนอะ <laughs> พานาเมล่าคงไม่ต้องหรอกเนอะ เดี๋ยวโดนด่า เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่านึกอะไรไม่ออกอีก ก็ รอมีสักสาม อี ซี ยู ก่อน แล้วค่อยมาขิงใหม่ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ